เมื่อไหร่ที่ circle ค่ะ วงกลมมันหมุนมาแล้วใช่ไหมคะ มันหมุนมาหมุนมาเพื่อให้เราอะไปจุดต่อไป เราก็ต้องเดินไปนะ อย่ากลัว การเปลี่ยนแปลง จำไว้เลยค่ะ อย่ากลัวการก้าวหน้า อย่ากลัวการออกจาก safe zone ที่ถึงเวลาต้องออก อย่ากลัวเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ความกลัวไม่มีจริง เกิดจากการปรุงแต่งของจิต ความกลัวก็คือหนึ่งในอัตตาเหมือนกัน หากเรายังยึดติดอยู่ เช่นเคยค่ะ มันก็จะรู้สึกวนเวียนซ้ำๆและเจอเรื่องที่เรากลัวอยู่แบบเนี้ยไม่เลิก วันนี้ค่ะ เราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่คู่ควรกับความสุขสงบ คู่ควรกับความอิสระ ดังนั้นทุกท่านมอบสิ่งนี้ให้กับตัวเอง โค้ชจะต้องลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากจริงๆ วันพฤหัสหน้าตรงกับวันอะไรนะ มาเจอกันนะคะ น่าจะโดยประมาณวันนี้โค้ชไลฟ์ประมาณสามทุ่มกับสี่สิบแล้วเนาะ โดยประมาณแบบนี้เนาะ สามทุ่มสิบสอง สามทุ่มยี่สิบเอ็ด สามทุ่มสี่สิบ ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันรับพลังงานดีๆ มอบองค์ปัญญาองค์ความรู้ แล้วก็ทุกสิ่งค่ะทุกท่านที่ท่านได้รับปัญญามาจากการฝึกจิตทำสมาธิที่โค้ชพูดเนาะ เราต้องเอาออกมาใช้ด้วย ออกมาใช้กับโลกสามมิติแบบนี้ด้วย เอาออกมาใช้ด้วยนะคะ ทั้งช่วยตัวเอง ทั้งช่วยผู้อื่น เราต้องเอาออกมาใช้ค่ะ ถ้าเราไม่เอาออกมาใช้มันจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะมันเกิดอยู่แต่ในจิตของเรา ในนิมิตในสมาธิเท่านั้น ต้องออกมาใช้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะ พรุ่งนี้รักตัวเองมากขึ้น รู้แล้วเราจะชัดเจนอะไรกับชีวิต เราจะขับเคลื่อนตัวเองไปในทางไหน นะคะ ปล่อยอิสระให้กับตนเองเลยค่ะ ชอบโค้ชเอ่อคลิปของโค้ชทุกคลิปยินดีค่ะ happy happy love love ค่ะครูออน ยินดีค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ ยินดีค่ะทุกๆท่าน เห็นไหมกลัวโค้ชไหมเนี่ย ตึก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  เออ โลกสามมิตินี่มันก็มีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยนะ เราสนุกได้กับทุกอย่างนะคะ แต่ดูสนุกได้ ลองทำได้ ทุกอย่างที่เขา enjoy อะไรกัน ไปรับรู้ได้ ไปทดลองได้ แต่ ไม่อินจนเกินไป และไม่ยึดติด แล้วรู้ว่าทุกสิ่งก็ธรรมดา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา แต่ตอนเนี้ยเรายืมกายสังขารบนโลกเนี้ย ใช้อยู่ ยืมวิญญาณอยู่ ยืมเขาใช้อยู่นะ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี ออกกำลังกายไหม ช่วงนี้ร่างกายอืดหรือเปล่า นอนเยอะไหม ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพบ้างหรือเปล่า นะคะ เราต้องดูแลเขาให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน สำนึกรู้คุณซาบซึ้ง รักไร้เงื่อนไขยินดีพอใจมีความสุขได้กับเรื่องเล็กๆทุกเรื่องไม่ตัดสินไม่ด้อยค่าใคร สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำทุกๆวันนะคะ และท่านจะเป็นผู้ที่มีพลังงานที่ดี เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โค้ชก็ต้องจบไลฟ์ลงแล้วสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ เรารู้ดีที่สุดว่าเราเป็นใครนะคะ ตอบคำถาม ให้กับคุณลองชาญค่ะ แล้วก็ทุกท่านด้วยไปชัดเจนกับตัวเองนะ ว่าต่อไปเราจะทำสิ่งใด เราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็จำไว้เสมอค่ะ ทุกสิ่งต่อให้ดีมากแค่ไหน หากใครเขาไม่พร้อมรับ เขาไม่เข้าใจ เราไม่ต้องเสียเวลา เราให้เท่าที่ให้ได้ ให้เท่าที่เราไหว ให้เท่าที่เราไม่เหนื่อย แล้วชีวิตท่านจะมีความสุขไม่ต้องแบกอะไรของใครค่ะ ดูแลรับผิดชอบชีวิตตนเองเท่านั้น อย่าคิดว่า หากเราไม่ทำเราจะรู้สึกผิด อย่าคิดว่าสิ่งนี้มันฝืนใจเราแล้วมันผิดเราไม่อยากทำและเราไม่กล้าปฏิเสธ เราจงกล้า ปฏิเสธ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ถูกไม่อยากทำ ไม่งั้นพลังงานเราจะไม่โฟลว์ค่ะ เดี๋ยวโค้ชพูดต่อโค้ชพูดต่อได้อีกสองชั่วโมงเลยนะเนี่ย <laughs> จบไลฟ์นี้ดีกว่ามาเรียนต่อมาเจอกันใหม่พฤหัสหน้าขอบคุณคุณภูมิค่ะสำหรับของขวัญแล้วก็หลายๆท่านเลยส่งของขวัญให้รัวๆมากนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ต่างจากสัปดาห์ที่แล้วเลย ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ Good night. <laughs>